อันนี้กี่ทีก็จะขำน่ะเพื่อนนายแบบว่า
อะไรเหรอ
สารภาพและสมหวังเร็วชะมัด
ทำไมเหรอ
เปล่านะฉันแค่ ไม่รู้สิ
อาการมันเป็นยังไงนะ
หืม
แค่ถามว่ามีอะไรหรือเปล่านะ
ฉันไม่รู้ ฉันรู้แค่ว่าฉันอิจฉาโจ๊ก
อิจฉาโจเรื่องอะไรนะ
เรื่องที่หมอน่ามีแฟนก่อนละมั้ง
อย่างนั้นเหรอ
ประมาณนั้นน่ะ
ทำไมล่ะ การที่มีแฟนก่อนเราต้องอิจฉาอย่างนั้นเหรอ
หืม ก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นมั้ง ไม่รู้สิไอ้ฉันไม่รู้
ไม่รู้อย่างนั้นเหรอ
ฉันไม่รู้ ก็ฉันพูดไปแล้วนี่
หืม
ฉันก็ฉันพูดไปแล้วนี่ก็ก่อนหน้านี้ฉันก็พูดไปแล้ว
อืม สไฟ
แต่นายจะบอกว่าตอนที่นายเล่นจริงเหรอคะนายโกหกเหรอ
เปล่านี่
ไม่ได้โกหกแล้วมันคืออะไร
ทำไมอย่างนั้นเหรอ
ไม่รู้นะฉัน
ฉันชอบเธอนะ ก็ฉันบอกว่าฉันชอบเธอไง ทำไมล่ะ
เออก็ไม่ทำไมอ่ะ ฉัน ฉัน ไอ้ฉัน ฉันก็ชอบนาย
โอเคเลยนะ หลบหน้าทำไมนะ
นี่ฉันสารภาพแล้วเธออ๋ออยู่จ้องจ้องตาฉันก็ ฉัน ฉันก็เขินเป็น
อ่า ทำไมล่ะ ไม่อยากมองหน้าฉันเหรอ
อย่า วันนี้ได้เวลาเลยเนี่ยนายรู้จักชมัดเลยนะ
ทำไมน่ะ
ก็น่ารักดี กินขำใช่ไหม
ไม่มีอะไรนะ
เมื่อกี้นายขำนะฉันได้ยิน
ก็เปล่านี่ ก็แค่ฉันได้คนตรงหน้ามาแล้วยังไงล่ะ หืม
อะไรนะ
ทำไมล่ะ
อืม ไปเอ่อไปสวนดอกไม้ไหม
สวนดอกไม้เหรอ
อืมนะ ฉันอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ
ฉันนึกว่า นาย
หืม
แบบว่า นายดูไม่ค่อยแสดงอาการอะไรนะฉันเลยคิดว่านายอาจจะไม่ได้ชอบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ฉันดูเป็นอย่างนั้นเหรอ
ก็มาแสดงอะไรต่อหน้าเพื่อนนายเลยนี่นา มีแค่ฉันที่เขินไปเองคนเดียว
ฉันแค่ไม่ชอบแสดงอาการน่ะ มัน
เก็บอาเก่ง
ฉันเป็น
มันทำไม
นะฉันเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วนะ
ทำไมฉันทำไมพอกลับมาได้ดีแล้วตอนที่นายบอกว่า นายชอบฉันตอนนั้นนายใส่ชุดนอนใช่ไหม
ก็ใช่ ทำไมล่ะ
แต่ว่านายลองคิดดูนะการที่แบบว่าจะสารภาพรัก น่ะหรือว่าการที่จะบอกชอบกันใช่ไหมแต่ว่านายก็เคยเห็นใช่ไหมนายแบบว่าจะเตรียมตัวมาดีๆแบบว่าแต่งหน้าแต่งผมให้เรียบร้อยนะ พอมาถึงเราก็น่ารักดีนะตอนนั้นนะ
ก็ฉันก็มีคนที่ชอบมาตั้งเยอะแยะแต่ก็แค่ไม่ได้พูดออกไป
งั้นเหรอ นายอยากให้ฉันรู้จักนายเยอะกว่านี้
หืม
ฉันรู้สึกว่าฉันอยากรู้จักนายเยอะกว่านี้นะทั้งในอดีตในปัจจุบันแล้วก็ใน ในอนาคตน่ะฉัน ฉันไม่รู้ฉันพูดอะไรออกมาเนี่ย
นายรู้เรื่องเกี่ยวกับฉันขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็นายเป็นคนที่ฉันชอบนี่ อืม ไอ้
หืม
ไอ้นายทำให้ฉันเขินอะรู้ไหมล่ะ
ทำไมเหรอ
ก็เหมือนต่อหน้าคนอื่นนายไม่เป็นแบบนี้นี่
ก็นะ บางทีคนเราก็อาจจะแสดงอารมณ์ไม่ค่อยเก่งถูกไหมล่ะ
เออ เธอ ทำอะไรนะ
ก็รู้แล้วนี่ว่าฉันทำอะไรนะ
เอออะไรนะ เมื่อกี้เหรอ นี่ นาย จะบ้า
อืม ทำไมล่ะ
ก็ไม่ทำอะไรหรอก
อืม เธอบอกอิจฉาพวกโจรนี่ที่ บอกปุ๊บแล้วได้ปั๊บเลยน่ะ
ก็ประมาณนั้นแต่สำหรับฉันแล้วการที่ไม่รีบก็ดีนะ
อื เราไปนอนกันดีกว่าปะ นี่ก็ดึกแล้วน่ะ
อืม เอ๊ะประตูเปิดไว้อย่างนี้ตลอดเลยเหรอ
ไม่รู้สิ รักเธอนะฝันดี
ฉันก็รักนายนะ ขัดยังขัดยัง
<laughs>